สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลฮัลโหล one two three one two three นะครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันอังคารที่ 23 กรกฎาคม 2567 นะครับ แรม 3 ค่ำ เดือน 8 ปีมะโรง วันนี้สามารถทำการมงคลได้นะ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ย สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ นะ <coughs> ท่านใดที่สนใจดูดวงชะตาดูฤกษ์ดูยามทำการมงคลเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูบ้านเลขที่อยู่แล้วรวยดูฮวงจุ้ยออนไลน์ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับ ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ให้ได้เลย คุณจะเห็น QR code บนซ้ายมือขั้นบนนะ คุณก็สแกน QR code มา <laughs> เอาเพราะหรือไม่ก็พิมพ์ ID Line 15565699 นะครับ เลขมหาเศรษฐี <laughs> ทุกความเป็นมงคล คุณอย่าไปเข้าไอ้ไลน์แอดนะ คือมันอาจารย์มันคืออาจารย์เข้าไม่ได้แล้วแหละ <laughs> มันยังไงก็ไม่รู้ มันระบบมันซับซ้อนเหลือเกิน นะ ถ้าคุณเข้าไปไลน์แอดก็คง ไม่มีการตอบสนอง เพราะให้คุณมา ไลน์นี้ดีที่สุด นะครับ แต่เป็นไลน์ในเรื่องของการดูดวงนะครับ <laughs> ไม่ใช่เป็นไลน์ในเรื่องของอะไรนะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ บางคนส่งนู่นส่งนี่มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยใช่ไหม เหมือนเอาเป็นที่ฝากของอ่ะ ถ้าอย่างนี้อาจารย์ขอบล็อกนะ ถ้าคุณแบบเอาอะไรมาเป็นเหมือนมาฝากไว้อะ แล้วแต่ถ้ามันนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอกนะแต่บางคนมาทีเป็นร้อยอย่างเงี้ย เราก็อะไรวะไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยใช่ไหม อ่ะอันนี้ต่อมาพูดถึงความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในแรม3 ค่ำความฝันเชื่อบ่ได้กา นะครับเพราะฉะนั้นรีบๆฝันนะบางคนก็ฝันอาจจะนอนไม่หลับนะ โอ้โหทุกวันนี้จารย์งานเยอะ สมองเนี่ยคิด <laughs> เป็นพันๆตลบ มันหลายคนนะ ทั้งงานทั้งเสริมดวงทั้งดูฤกษ์ทั้ง อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมดูฮวงจุ้ยอย่างเงี้ย บ้านแต่ละหลังมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ คือส่วนใหญ่ที่ไปดูแล้วโอ้โหมัน สภาพแล้วเนี่ยนะ เราคิดราคาถูกเท่านี้ วะ จะเพิ่มราคาดีไหมวะมันช่างเหนื่อยเหนื่อยซะเหลือเกิน มันคือบางที่มันอยู่ไม่ได้อ่ะแก้ไปแล้วมันก็ ไม่มีผลอะไรมากมายเนี่ยมัน อันนี้คือเรื่องจริงนะ ต่อให้ขนาดบ้านสินแสอ่ะ เป็นบ้านของสินแสเลยที่มาปรึกษาอาจารย์อ่ะเขาบอกให้คนนู้นคนนี้คนชื่อดังมาดูทั้งต่างประเทศ เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสถานที่บ้านนี้อยู่ไม่ได้ <laughs> ให้ขายทิ้งไปซื้อใหม่อันนี้คือเรื่องจริงนะบางทีปรับแก้ไป มันไม่มีประโยชน์อ่ะ สถานที่มันไม่เอื้ออำนวยไงต่อดวงชะตาของคุณเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออย่างที่บอกเนี่ยนะก่อนสร้างบ้านนะ มาดูฮวงจุ้ยก่อนแล้วอาจารย์ก็จะส่งแผนผังไปให้ แล้วคุณก็ส่งต่อไปให้สถาปนิก ออกแบบตามตำแหน่งจุดที่อาจารย์บอก นะครับอันเนี้ยจะดีที่สุด นะแต่หลายคนก็มาอะไรก็ไม่รู้นะ คือบางคุณทำมาถามนิดๆหน่อยๆมันไม่มีประโยชน์หรอก คุณจะต้องดูแบบเต็มที่ นะส่วนมากก็บอกไปหน่อยแค่นั้นนะ มันไม่ได้ผลอะไรมากมายหรอกนะแต่ถ้าคุณดูเต็มที่เนี่ย พื้นที่เนี่ยมันส่งผลหมดเลย กับคุณเนี่ยดึงสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติเข้ามาเนี่ย นะครับขอให้คุณเป็นคนจริงทำจริง นะครับยังไงเนี่ยคุณสำเร็จอยู่แล้วเพราะอาจารย์ทำให้หลายคนเนี่ยการเงินสภาพคล่องเขาดีหมด นะครับอย่างเช่นที่มหาเศรษฐี ที่อยู่มาเลเซียนะ <laughs> เขาทำธุรกิจอะไรของเขานั่นแหละ ธุรกิจค้าขายนู่นนี่นั่นใช่ไหมอาจารย์ก็ทำเสริมดวงให้กับเขาไปทั้งไทยทั้งจีน สองอย่างครับ ก็รวยสภาพคล่องดีนะ ดูคิดดูที่เขาขนาดนับถือศาสนาของเขาก็ยังมาสนใจบูชานู่นนี่นั่นเลย มันก็แล้วแต่เป็นความเชื่อนะ มาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวัน <coughs> อังคารมีทุกข์มาก สาหัวใหม่ในวันอังคารชนะศัตรูตัดผมใหม่ในวันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษ ตัดเล็บวันอังคารทรัพย์หายทาน้ำมันในวันอังคารเนี่ยพัดภาคที่อยู่ในดวงชะตา นะครับนะเรากงศาลเจ้าที่ที่จุเยะมาแล้วก็ขอพรได้เลยนะครับความเป็นมงคลให้คุณประสบความสำเร็จศาลเจ้าที่ติจุเยะจะช่วย นะครับเรียกลูกค้าเรียกเงินเรียกทองเข้าครับ จุดประสงค์ที่อาจารย์ให้วางด้านหน้าเนี่ยนะเนี่ยแหละนะครับคือการเรียกลูกค้าเข้าร้านคุณ ไม่ว่าคุณขายของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะประสบความสำเร็จ นะครับมีความเป็นมงคล นะ <coughs> อันนี้เดี๋ยว ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ การเสี่ยง CMC ประจำวันกันอย่างรวดเร็วให้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับเดี๋ยวอาจารย์สั่นกระดิ่งนะ สาธุขอให้เสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวยนะครับ นะได้ CMC ใบที่83ครับ โชคชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ยถูกแสงอาทิตย์บดบังท่านกำลังช่วงนี้มีอุปสรรคนะ แต่ก็ต้องมีความรอบคอบนะครับให้ระวังการถูกข่มเหงรังแก นะหรือการให้ร้ายเนี่ย การถูกข่มเหงถูกรังแกถูกให้ร้าย มันก็เป็นกรรมเก่าในอดีต ปัญหาเรื่องหนี้สินถูกหลอกถูกโกงถูกอะไรที่คุณได้พบเจอมันก็อาจจะเป็นกรรมเก่าคุณในอดีตเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ได้รับผลแห่งกรรมนั้นแล้วนะครับก็อโหสิกรรมตัดเวรตัดกรรมกันไปนู่นนี่นั่นนะครับถ้ามันไม่ได้เหนือบากกว่าแรงนะ แต่ถ้ามันสูงสูงเงี้ย โกงทีเป็นร้อยล้านพันล้านก็ <laughs> คุณจะเอาโหสิเลย <laughs> ไม่รู้กันนะ ยังไม่เลยนะ แล้วแต่นะนานาจิตจิตละตังแต่นานาจิตตัง มาพูดถึงความรัก นะท่านก็มีอุปสรรคครับความรักยังไม่ค่อยดีนะ ต่อมาพูดถึงธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้ไม่ราบรื่น อย่าใจร้อนวู่วามนะครับ การสมัครงานยังไม่สามารถหางานทำได้ต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่ง นะ พูดถึงคะแนนสอบไม่ดีนะครับพูดถึงดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้เนี่ย นะครับก็ระวังการติดเชื้อนะ พักผ่อนต้องให้เพียงพอนะครับ ไม่ทำงานแบบอาจารย์นะ ตีเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองคุณคิดดูสิ ยังไม่นอนน่ะ นั่งเขียนผังอยู่ <laughs> นั่งดู คุยนู่นคุยนี่นะ เรื่องฮวงจุ้ยไม่เสร็จงานเยอะนะช่วงนี้ กระดาษเต็มเลยปากกาหมดเป็นเล่มๆเขียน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 เสร็จแล้วก็มาออกแบบ นะแล้วก็ส่งให้นะครับบางคนก็จะมาสร้างบ้านก็ส่งให้ไปแล้วก็ไปทำตามที่อาจารย์บอกเนี่ยนะครับก็จะประสบความสำเร็จดีนะบางทีหัวสมองมันไม่ได้พักเลยไปนอนนะ พอเวลาจะหลับใช่ไหมร่างกายมันจะหลับใช่ไหม แต่สมองมันยังทำงานอยู่ มันก็เลยเหมือนกับเครื่องมันกระตุกกระตุกอ่ะ ต้องลุกขึ้นมานั่งเว้ยไม่จะนอนไม่นอนไหมเนี่ย <laughs> เขา หนสองหนเนี่ยกว่าจะหลับเนี่ย นะ อันนี้ต่อมา <coughs> พูดถึงในเรื่องของดวงตามวันเกิดนะครับพูดถึงในเรื่องของสี สีที่ควรเว้นให้เว้นสีเหลือง เว้นสีเหลืองไม่ดีนะ สีที่ดีประจำวันก็จะมีชมพูม่วงส้มแล้วก็สีดำนะครับ สีดีสุดวันนี้ก็คือสีส้มสีหมากสุก นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ แล้วก็ทิศที่ดีก็คือทิศตะวันตก นะทิศที่ไม่ดีก็คือตอนออกนะครับประจำในวันนี้ ตัวเลขนำโชคเสี่ยงได้ก็จะมี758นะครับในดวงชะตา <coughs> ต่อมาพูดถึงคนวันอังคารนะครับคนเกิดวันอังคารเนี่ยคุณจำไว้ถ้าคุณมีลูก เป็นคนวันอังคารมีบริวารเป็นคนวันอังคาร พูดดีๆกับเขา เขาจะถวายชีวิตให้กับคุณ ต้องมีวาทศิลป์ นะครับในการพูด แต่ไม่ใช่ว่าไปพูดไม่ดีนะไม่ดีเถียงทันควันเลย <laughs> เดี๋ยวมีปัญหาเนี่ยนะคุณต้องรู้จักใช้เนี่ยคุณดวงดาวต่างๆมันบ่งบอกนะคุณจะทำงานปกครองคนคุณก็ต้องมีความรู้ในพวกนี้ด้วยเพื่อนำไปใช้ ว่าคนนี้ต้องแบบไหนนู่นนี่นั่น ก็เหมือนขงเบ้งอ่ะขงเบ้งรู้ทุกอย่าง ในการลองใจคน นะเพราะดวงชะตามันบอกหมดเลย อาจารย์ก็เห็นหมดอะดวงแต่ละคนเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ อันนี้เพราะคนวันอังคารก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างเต็มที่ นะถ้าคุณตั้งใจทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จตามนั้นคุณจะตั้งใจไง ต่อมาคนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ยคุณจะมีปัญหาด้านสุขภาพ เกี่ยวข้องกับเหงือกและฟันร้อนในปัญหาระบบทางเดินอาหารโรคกระเพาะ นะคนวันอังคารมักปวดหัวไมเกรนน่ะ เพราะว่าอะไรคุณอาจมีความตั้งใจสูงไง แล้วมันเครียด <laughs> หรือคิดมากเนี่ย มักปวดหัวไมเกรนนะ ต่อมาคนเกิดวัน เสาร์เนี่ยนะครับคุณจะการเคารพศรัทธานับถือนะเก่งอกใจมากขึ้นต่อมาคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยนะครับถือว่าสติปัญญาความรู้คุณดีนะ เพราะฉะนั้นการเรียนการสอบถือว่าเป็นผลดีนะครับคุณเห็นไหมเดี๋ยวนี้มีข่าวเรื่องวุฒิปลอมวุฒิบัตรปลอม ปริญญาบัตรปลอม มันมีมานานนมแล้ว <laughs> ถ้าใครเงินถึง บารมีถึง กระซิบกระซิบ <laughs> ไม่มีใครเขารู้หรอก ใช่ไหม นี่นะมันก็แล้วแต่ก็ไปตรวจสอบกันเอาเองนะ มันมีอยู่แล้วครับเรื่องพวกนี้มีมานานแล้ว <coughs> อันนี้ต่อมาพูดถึง คนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในเรื่องของความคลั่งไคล้ศรัทธาเนี่ยในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย นะครับก็ ช่วงนี้ก็จะนำโชคลาภให้คุณนะเงินทองนะครับต่อมาคนเกิดวันศุกร์ไม่ค่อยดีนะหารายได้ก็เหนื่อยนะ หลายคนดาวศุกร์เป็นอุตสาหะเนี่ยคือโอ้ยเหนื่อยเหลือเกินกว่าจะหาเงินหาทองได้ นะก็ขอให้อดทนต่อมาคนเกิดวันอาทิตย์คุณได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันจันทร์เนี่ย นะผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยมีลักษณะคล้ายผู้หญิงจะสร้างความเสียหายให้กับคุณ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงในดวงชะตาถูกหลอกทุกนะครับแล้วก็ตกน้ำตกท่านะ อันนี้มาพูดถึง ปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดย์ วันนี้ก็ จันทร์ย้ายนะครับ 11:15 น.จันทร์เข้าสู่ราศีกุมเล็งชาวสิงห์ มีโอกาสและการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปากนะแต่จันทร์วันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ต้องระวังนิดนึง นะระวังสุขภาพทางสายตาหรือมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งวิวาทะกับเพื่อนนะครับ ต่อมา <coughs> นะ น่าสงสารนะน่าสงสารคนที่อาชีพคนที่สูงอายุคนสูงอายุจะตกงานมากขึ้นครับ เพราะความคิดเฮงซวย เขายังมีแรงมีกำลังยังมีภาระที่ต้องเลี้ยงดูครอบครัว นะธนาคารเนี่ยความคิดคุณเนี่ยถือว่าแย่มากนะคุณไม่สนับสนุนคนที่สูงอายุทำงานเนี่ยคุณไปไล่เขาออก ต้องเท่านี้เอาวัยรุ่นเข้ามาทำงานไม่เอาคนแก่ทุกธนาคารเนี่ยถือว่าคุณเนี่ยความคิดหลอยถ้วยมากเลย คุณเนี่ยสร้างเวรสร้างกรรมเนี่ยให้กับคนก็ตกงานมากมายเขาไม่มีงานทำอ่ะ คุณไปดูสิตกงานกันเยอะแยะแม่บ้านร้องห่มร้องไห้เครียดทุกข์ทรมานภาระหนี้สินต่างๆนานาโทรมาดูดวงชะตากับอาจารย์ก็หลายคน นี่เหรอ <laughs> แม่ ไม่ไหวเลยน่าสงสารนะคนก็ยังทำงานได้ให้เขาทำงานไปเถอะ อาชีพ แม่บ้านพ่อบ้านเนี่ยมันก็ถือว่า นั่นแล้วนะ คนแก่ตกงานนะ สงสารกันนะ อันนี้ต่อมา <coughs> บางคนน่ะ อายุ60 70ยังเป็น <laughs> ตกงานเนี่ย มาถึงไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยว มาถึงระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดาว นะครับของปฏิทินฤกษ์ยามของจีนนะ ฤกษ์ยามของจีนนะครับ ก็วันอังคารเนี่ยเป็นวันโบจื้อนะครับดินโบนะวันโบจื้อนะวันนี้วันหนูไม่ถูกกับม้านะครับจื้อไม่ถูกกับโง่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนไม่เข้าใจนะ วันเนี้ยวันของปีชวดดีอยู่แล้วครับ แต่จะไม่ดีเพราะชงอะไม่ดีเฉพาะ ปีเดียวของวันนี้นะก็คือปีม้าครับ วันนี้คนปีม้าไม่ดีนะครับชง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนปีม้าเนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังนะให้สวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้เป็นการดีหรือถ้าไม่อย่างนั้น คนปีม้าถ้าชงคนปีม้าจะทำอย่างไร ให้คุณไปหางัว นะครับให้คุณไปหาเอาพวงกุญแจแล้วกันอาจารย์เน้นพวงกุญแจที่เป็นรูปสัตว์ต่างๆติดตัวครับแล้วคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยดีนะไม่มีอุปสรรคใดๆพวงกุญแจรูปงัวนะสำหรับคนเกิดปีม้า นะครับในวันนี้ แล้วก็วันนี้เป็นธาตุดิน ดินโบ นะครับในดวงชะตาเนี่ยธาตุดินมาแล้วดีสำหรับคนธาตุดินอยู่แล้วครับพบมิตร นะเหมือนคู่ธาตุพบมิตรหุ้นส่วนให้การสนับสนุนส่งเสริม นะครับคนธาตุดินมาฟ้าดินนั้นก่อเกิดทองเพราะให้คนธาตุทองสบายๆมีคนอุปถัมภ์นะมีเงินมีทองมีการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี นะครับคนธาตุดินมาคนธาตุน้ำต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่ง นะครับในดวงชะตา นะแต่พอดินมาวันนี้ครับโอ้โหคนธาตุไม้ดีใจ กูได้ปุ๋ยแล้วเว้ย ปุ๋ยอะไร ปุ๋ยหนู <laughs> แล้วอยู่ก็นี่ไงอยู่บนเนี่ยตัวจื้อเนี่ย <laughs> หนูเป็นธาตุน้ำอะนะ อันนี้มาพูดถึง <coughs> วันนี้ไม่เหมาะกับการ ย้ายบ้านนะครับเดินทางไกลนะ เดินทางไกลหญิงมีครรภ์ห้ามกระทบ ถังข้าวนะครับเตียงนอนนะ เหมาะกับกิจกรรมขอพรไหว้เจ้าขอบุตรสร้างบ้าน ซ่อมแซมมั่นหมายนะครับจับโจรผู้ร้ายแต่งงาน นะไม่ใช่ <laughs> อยู่บุคคลเว้นวรรคจับโจรผู้ร้ายส่วนหนึ่งแต่งงานส่วนหนึ่งแหมไม่ใช่ว่าจับโจรผู้ร้ายแต่งงาน <laughs> ตกใจหมดเลย ทิศมงคลคือตะวันออกเฉียงใต้ทิศโชคลาภคือทิศเหนือ ช่วงเวลาที่ดีก็คือ 7 โมงถึง 9 โมง นะครับบ่าย 3 โมงถึง 5 โมงเย็น 5 ทุ่มถึงตี 3สีเสริมประจำวันก็เหลืองน้ำตาลสีโชคลาภคือเขียวอ่อนเขียวเข้ม นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ใครจะไปหางาน ให้ใส่สีเขียวไป คุณจะพบช่องทางลู่ทางเรื่องงาน นะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อ มาพูดถึงในเรื่องของ นะครับ ถึงไหนละราศีจักรนะ ราศีจักรเริ่มชาวราศีเมษนะครับ คนเมษการงานคุณดีครับได้รับมอบหมายงาน มีคนเกรงอกเกรงใจเรื่องงานของคุณ นะครับมีบริวารช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม ไม่ควรคาดหวังเรื่องการเงินมากนักนะวันนี้คุณจะเหน็ดเหนื่อยในการหาเงินหาทอง นะครับคนรักคู่ครองก็ดูแลบ้านช่องเป็นอย่างดี ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยถือว่าชีวิตคุณด้านการงานดาวพระราหูนะครับคุณก็มั่นคงเรื่องงานการเงินได้เงินจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต้องติดต่อสื่อสารเดินทางถึงจะได้เงิน นะครับส่วนด้านความรักก็คู่ครองก็ดูแลเอาใจใส่คุณดีในระดับหนึ่ง ต่อมาชาวราศีเมถุนคนราศีเมถุนเนี่ยถือว่าชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพฤหัสยังเป็นวินาศอยู่แล้วเป็นคู่ครองด้วยควรอยู่แบบลับๆเบื้องหลังไม่ควรเปิดเผยดีที่สุดค่อยเป็นค่อยไปเรื่องงานนะครับส่วนการเงินของคุณก็ จะประสบความสำเร็จเรื่องเงินแต่ว่าวันนี้ดาวจันทร์ไม่ดีให้ระวังการถูกใส่ร้ายใส่ความมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ ต่อมาชาวราศีกรกฎคนราศีกรกฎเนี่ยชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ย อิทธิพลดาวอังคาร นะครับก็อยู่ราภะงานก็โอเคดีวันนี้ คู่สัญญาคุณเป็นอย่างไรไม่ค่อยดีนะครับ ใครทำราชการระวังการถูกตรวจสอบถูกร้องเรียนนู่นนี่นั่น นะและดวงคุณจะการช่วยเหลือสนับสนุน นะครับปั๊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 บมีคนช่วยคุณนะ ต่อมาชาวราศี สิงห์คนสิงห์เนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยถูกจำกัด บางคนกำลังจะถูกยึดที่ขายทอดตลาดอยู่เนี่ย โอ้โหปวดหัวบางคนก็ยื่นเอกสารเข้าไปในวังเพื่อ ขอความช่วยเหลืออะไรเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าเอกสารมันหายไปไหน เงียบไปเลยนะครับเอ๊ะเราก็ไม่รู้นะว่าตามเรื่องถึงไหน นะ อันนี้ต่อมา <coughs> มาพูดถึงการเงินคุณก็มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับระวังสุขภาพนะ ต่อมาชาวราศี กันย์คนราศีกันย์ดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับการงานเริ่มดีขึ้นแต่โดนตัดหน้างานเยอะแยะเลย <laughs> ไม่เรื่องจริงนะเอ๊ะคนกันเนี่ย ทำไมมีคนเพื่อนกันแท้ๆทำไมถึงทำเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะการเงินคุณก็โอเคนะอาจจะเหนื่อยต้องขยันให้มากนะครับ พยายามทำบุญเข้าไว้เป็นการดีต่อมาชาวราศีตุลคนตุลดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับดวงคุณดาวพระจันทร์ก็อยู่ปุตตะนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีอุปสรรคนะครับระวังปัญหากับคนที่อายุน้อยกว่า ส่วนการเงินคุณเนี่ยมีเกณฑ์การรายจ่ายแต่การเงินเริ่มดีขึ้นถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคนะครับแต่ดาวการเงินคุณโคจรดีขึ้นนะ จะมีพละกำลังเป็นอย่างดีจะต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณคิดก่อนในทางธุรกิจเรื่องเงินเพื่อให้ได้มานะครับฉกฉวยช่วงชิงนู่นนี่นั่น ต่อมาชาวราศี พิจิกคนพิจิกคุณดีอยู่แล้วครับการงานเริ่มดีขึ้นมาเป็น step step ยังไงคุณดีตั้งแต่16เป็นต้นไปเป็นจังหวะจ่าโคน นะคุณจะสบายการงานหายห่วง เพราะมันมี5ห่วง <laughs> หายไม่มีแล้วห่วง ส่วนการเงินคุณก็วันนี้การเงินเป็นไงโอ้ยได้เงินครับ ได้เงินก็ดีแล้วครับ ต่อมาชาวราศีธนู คนราศีธนูเนี่ยถือว่าชีวิตคุณการงานเนี่ยไม่ค่อยนิ่งมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงระวัง ผู้คำพูดผิดใจเนี่ยน่าสุดเลย จะมาร่วมธุรกิจต่อกัน ผิดใจกันเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องอะไรอ่ะไปซื้อของสินค้านี้มาให้เขา ราคาเท่านี้สูงกว่าแล้วอยู่ดีๆเขาไปอยู่ดีไปหาเจอว่าเอ้ยราคาถูกกว่า แล้วมาพูดกับเขาว่าเอ้ยเขาไปหาได้ราคาเท่านี้ทำไมมาขายเขาเท่านี้ เรื่องหยุมหยิม <laughs> ไอ้นั่นมันสินค้าตกรุ่นแต่นี่มันสินค้ายังไม่ตกรุ่นอันนั้นลกสต็อกเห็นไหมทะเลาะกันแต่จะมาร่วมหุ้นส่วนกันเป็นล้านนี่ก็มีปัญหากันอีก นะ เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูต้องระวังนิดนึงใจเย็นๆนะครับคำพูดต่อมาชาวราศีมังกรคนมังกรดวงชะตาคุณเนี่ยจะมีเกณฑ์การเจรจาตกลงพูดคุยนะครับพยายามสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตา นะการเงินของคุณเนี่ยมีรายจ่ายในเรื่องของภาษีสังคมคุณมีโอกาสได้เงินอยู่แล้วนะครับ ต่อมาชาวราศีกุมภ์คนราศีกุมชีวิตคุณวันนี้ก็ดีนะครับ ส่วนการเงิน เพื่อรหัสเงินเข้าบ้านดีโดยสติปัญญาความรู้ของคุณ นะครับมีเงินมีทองแต่ดาวความรักยังไม่ค่อยดีนะครับ นะระวังการทะเลาะเบาะแว้ง ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนคนราศีมีนราหูวันนี้ดีจะมีเงินมีทองมีทรัพย์สิน นะครับดวงชะตานะการเงินก็ดี เหมยหลิงก็ดีไม่ต้องกลัว ชนะทุกอย่างต้องสุขุมลุ่มลึก นะครับยังไงก็ประสบความสำเร็จนะ <laughs> ไม่ทับชัยชนะ <laughs> ไม่ต้องกลัวต่อสิ่งใด วันนี้เป็นธาตุดิน เหมยหลิงจะได้ปุ๋ยโอ้ยอย่างมีความสุข จัดการมาเลยใส่สีเขียวเลยนะ <laughs> โอเคอันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ครบแล้วนะครับทั้ง12ราศีกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ